ตอนที่61ชวนเหอ ไม่เขาไม่ใช่ชวนเหอ แล้วเขาเป็นใครกัน เอ๊ะ มีหนูเข้ามาวิ่งพลุ่นพล่านในคลังสมบัติของข้าได้อย่างไรกัน พวกหนูเหล่านี้ พวกเจ้าถึงกับกล้าทำร้ายนาง มิใช่อย่างที่เจ้าคิด พวกเราก็แค่ต้องการมาช่วยคนออกไป ก็เท่านั้นเอง ช่วยออกไป ใช่ พวกเราแค่มาช่วยชีวิตคนเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำร้ายใคร ช่วยคน วางใจเถอะ พวกเรามาช่วยเจ้าแล้ว จะไม่ยอมให้ปีศาจตนใดมาทำร้ายเจ้าได้เด็ดขาด ส่งตัวนางมาให้พวกข้าเดี๋ยวนี้นะ ปีศาจเช่นเจ้าไม่คู่ควรกับนางหรอก ฝ่ายธรรมะอย่างพวกเจ้าคิดจะมาแย่งชิงตัวนางไปจากข้างกายข้าอีกแล้วงั้นหรือ ต่อให้ข้าจะต้องกลายเป็นศพหรือต่อไปให้ไม่ผ่านไปเป็นร้อยปี เจ้าพูดอันใด นี่เจ้ากำลังเข้าใจผิดแล้ว พวกเจ้าก็อย่าได้คิดที่จะมาแย่งชิงตัวนางไปจากข้างกายข้า ไปตายซะ ชิ พลังการทำลายล้างของเผ่าปีศาจนี่อยากจะฆ่าพวกเราให้ตายเลยหรือยังไง ถึงแม้ว่าแผนจัดการกับจอมมารจะพังลงแต่ว่าคราวนี้ก็มีแต้มต่อเกี่ยวกับนิกายฮัวหลิน ถึงเวลาถอยแล้วงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่เด็กที่ข้าฆ่าทิ้งก่อนหน้านี้หรอกเหรอเนี่ย เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีประโยชน์ให้ใช้งานได้ เจ้าหนูน้อยทั้งหลาย แผนการสังหารจอมมารก็มอบให้พวกเจ้าเป็นคนจัดการก็แล้วกัน อาจารย์ อาจารย์ท่านรีบฟื้นขึ้นมาสิขอรับ ท่านอาจารย์ อะไรกัน นี่ข้าตายอีกแล้วเหรอเนี่ย คิดว่าจะทะลุมิติมาเกิดใหม่แล้วจะได้เป็นเหมือนนางเอกเรื่องอื่นๆซะอีก คิดไม่ถึงว่าจะถูกบุรุษคลั่งรักระเบิดจนกลายเป็นผุยผง คิดไม่ถึงว่าคุณหนูใหญ่หยานฉินก็มีช่วงเวลาท้อแท้ใจเช่นกัน เสี่ยวไป๋